กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มาพบพ่อกับน้องแหล่พ่อแม่พี่น้องพบพ่อกับน้องแหล่มื้อนี้ก็ตอนค่ำๆเลยพี่น้องมื้อนี้พี่น้อง โดยก็หากันมาแต่เฮือนแม่เมื่อกี้นี้โลดพี่น้องค่ำเลยเดี๋ยวนี้กะ โดย กะมื้อนี้ก็สิมาพากันมาโฮดพักพี่น้อง โดย โดยพี่น้องทางน้องลินเพิ่นก็กำลังเอาถอออกมา สิโฮดพักนั่นแหละ รถนี่ก็หากะล่างมื้อนั่นมื้อหน้าจังล่างอีกพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็จักติดอีหยังบ่ออกเลย หน่อยเวลาล่างเลยเสียวน้ำเสร็จพี่น้องเอ้ย เอ้ามาหุงคือมีแต่ มีไผปิดลิ้นมาหุงนี่ล่ะ อ่ะ อ้ายปิดไปตามบ่จัก ใหญ่บักใหญ่หนึ่งพี่น้อง <laughs> มาหุงก็ได้ เอ้ยคือเอ้ยเคยเว้าหั่นแหละอย่าหดแห้งมันจังบ่นั่นมันจังบ่ล่มพักนะ หดค่อยๆใส่เอาแน่เกิบนะจนในเหยียบน้ำ ให้น้องลินเพิ่นไปใส่เกิบก่อนพี่น้อง เพิ่นก็มัวแต่ไปเปิดน้ำสบายดีน้องลิน โดย อิหยังเด้นอยู่ในเตียงนี่คือมาอยู่มาหยาแท้เนาะ เครื่องไอ้ทงเพิ่นอันนี้กะเพิ่นตากพี่น้องเอ้ย มือนั่นกะ ไปหาเขียดนะกะขุดกระปูกะแบบเขียดก็ได้น้อยเออบ่แม่น กระปูก็ได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องมีแต่เขียด ได้พอแจวเลยเขียดนะพี่น้อง เขียดจีน่าน้อยเขียดคาขอคาค่ำหั่นแหละ พอดีอันพอได้แจวกินตอนแรกมื้อนั้นเลย ตอนในทงเพิ่นเมื่อกะเอิ้นเพิ่นลงไปเอาน้ำอีกพี่น้อง ทางน้องเลยกับปิดคลิปบ่ได้โดนซ้ำไอ้ทงเพิ่นกะขี่รถเมื่อกะเอิ้นเพิ่น ถ่ายไปรถเดี๋ยวเอ้ยอันเออบ่แม่นโฮดไปรถเดี๋ยวเอ้ยดึงท่อให้ ทางน้องลินเพิ่นก็บ่ได้พักโรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยกลับไปโรงเรียนแล้ว ว่าฮอดวันที่อัน วันที่ยี่สิบเก้า มื้อนี้วันที่สามสิบแล้วพี่น้อง พอแล้วล่ะสุดแล้ว มากันของไอ้ธงเพิ่นกะ ฮดเบิดอยู่บ่ลินคืออันไวแท้ ตัวแฮกะนั่นเบิดแล้วเนาะแก่เบิดแล้ว มื้อนี้กะไอ้ธงเพิ่นกะทันได้มาคือเก่าพี่น้อง น้องละน้อยเพิ่นกะ จักไปทางใด ลิ้นน้ำนองโชคเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวบอกจะฉีดให้แห้งฉีดค่อยๆ เสียงเล็กหน่อยจากลิ่นที่ช่างคำมืดแล้วกะ คำมืดแล้วยังลิ่นอยู่ ละน้อยเข้ามาเด้อละน้อย เนาะเสียงหยังเด้ เอาไปหดลำเบิ่งอีกก่อนน้องลินบางเถื่อหดยังทันได้เบิด เก็บเนี่ยกระตุกน้ำฮะ แต่หน่อยอยากหายน้ำเมื่อกินนะ มะเขือกระเลืองเบิดเลย
น้องจักรแตนตัวนี้นะ
ฮะ กระแตนไม่ใช่
แม่นตัวนั้น
มะเขือนะ ยังเลย
ตัวอันนั้นเด้ตัวกระปอม
กระปอมโอ้ยเนาะ มาตะกะแตนวะ อุ้ยเนาะเมื่อยน้ำน้องลินดิ ทางนี้ก็หาแล้วว่าตะกะแตนอยู่ใช่เด้ ลินนี่ฮดทันได้เบิดนี่กลับมาฮดอีกเด้อล่ะ นี่ผลนี้ พอแล้วทางนั้นนะ แกกลับมาอีก ลิ้นแบะคือท้องปุ่งอยู่เลยเพื่อนนะสิได้ลูกอีกแล้วบ่
บู
เบิ่งคือท้องปุ่งปุ่งอยู่คือมีลูกอีกนี่
คนกิน คนกินหลายมั้ง อีแม่เอาใบหมกหมี่ให้มันนะมือมือหนึ่งสองผูก
ปาตัว เต็มขู่เลยติ อืม
จนเมื่อเช้านี้แม่ก็ยังให้เขาเอาเต็มผูกเลย
สามสิกินเนาะแบะเนาะ <laughs> ท้องปุ่งเลยแบบ กินแล้วก็มีน้ำนมให้ลูก แม่น้อยก็เป็นตาสั่งเป็นตาสั่ง แล่นโดดไปโดดมา <laughs> บางเถื่อแม่เพิ่นก็ห่วงนมบ่อยากให้ ลูกกินนม แล้วก็พากันนั่นเกี่ยว ต้นไม้เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่หั่นแหละ
ไอ้แหละ
ฮะ
แม่แหละลูกไหลยันมือเว้นนี่ค่ะ อีแม่ก็หัวควันค่ะ
เอ้ยก็หนังหัวเลยอยู่ในอันอู่นะ น้ำเบิดแล้วบ่ในนี้คือว่าเป่งใช่มือนะ
เบิดแล้ว
เป่งออกบ่ แล้วแล้วบ่ปิดออกน้ำนะ ถ่ายธงทันได้มาอยู่พี่น้องเอ้ย ใบหัวจิงไข่นี่ก็ ยาวเลย เชียงเด็กน้อยนี่ก็แม่นจังแม่น เจ็บท้องบ่ ได้ห้องน้ำกับเขาเลย
บ่ไว้จะพังแล้วนะ
เจ็บท้องแนวได้ชอบบ่ได้เจ็บท้องแนวนั้น เห็นเจ้าตู่พี่น้อง ลิ้นเอาน้ำมาให้เจ้าตู่กินเนี่ยล่ะใส่ถ้วยใส่หยังก็ได้ไว้ เบิ่งคืออยากกินน้ำนี่ ตูบ จอยเธอตูบฮะ จอยแห้งพี่น้องเอ้ย เอาน้ำมาให้กินได้ไหม บีบแล้ว เบิ่งคืออยากกินน้ำแห้งนี่ ทางน้องแหล่ก็เอาข้าวมาอิหยังก็ให้เพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า เพิ่นบ่กินจักเป็นหยัง นะ ถ้วยก็งามแท้เนาะ กินดูฮะตูบ เอาคือบ่กินบัดนี้
และน้อยมากนะ
เมื่อกี้นี้คืออยาก กินได้ไหม ตุ๊บตุ๊บกินน้ำกินน้ำ อ่ะ กินไว้ อ่ะ กินกินกิน อ้าว กินดีกว่าเห็นว่ากันได้ เบิ่ง ความจอยพี่น้อง จอยแห้งเลยตูเอ้ย บ่ได้ถามเด็กน้อยว่า เขาน้องโซกเขาอยู่เฮือนแหละ มีคนเกลืออยู่บ่เนาะ ปล่อยเขาไว้ให้บ่ ตู่เอ้ยกินน้ำไว้ ไว้ไว้ไว้ บางเถื่อกินก็มีได้นี่ นั่นกินแล้วบัดนี้ ตำบิดบ่ยอมกิน บัวน่ะก็บ่เก็บไว้ดีๆเนาะน้องลิ้นก็ได้ เก็บไว้ดีๆเนี่ยบัวน่ะล่ะลองให้กินดูค่ะ บีบีบีบ่แม่นให้เบิดนั่นนั่น ให้กินน้ำก่อนให้กินน้ำก่อน จะจุ่มลงหันได้อ่าน บ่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 ให้จุ่มจุ่มเลย แต่บิดเอาให้เพิ่นบ่กิน ยันหมูเห็นบ่ เอาลองเอาให้ดูบีบี
โอ้ย no no no
คือบ่ใส่แกงหมึกมี่จ้ะ
อีกแหละ ตอนแรกมันให้ให้ห้าเอาข่าววันนี้ให้ใกล้ใจมักมี
<laughs> เอาให้จำนำให้มันนัวเด้ ตูเบยตูเบย กินดูลูก กินดีกว่าเขานะ จ้ำซื่อๆเด้อลินเด้อบ่ต้องเอามาเบิดดอก จ้ำว่ามันสิกินอยู่บ่ซื่อๆ
เอามาเบิด
เอา เอามาเบิดอ้ายกินหยังซะเบิ่งแหน่ข้าวก็ไปใส่ขี้ดินบ่เลยสิไปจ้ำ บัดนี้
แม่ อีแม่ซ่อนถุง
มาให้เอื้อยเห็นหยังอีก บ่เออบ่ถือ
เจ็บท้อง
เจ็บท้องก็ไปถ่ายแล้ววะ กินข้าวไว้ตูบ อืมบ่กินซ้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ยเด็กน้อยนี่เนาะค่ำมืดเลยหารับหานอนหาเมื่ออาบน้ำนะแม่ ก็ยังลิ่นอยู่เนาะ บ่กินซ้ำพี่น้อง มาแล้วอันบัก ไอ้ธงเพิ่นมาจังว่า ลองก้อยใส่อัน น้ำแกงมังมี่มาให้เพิ่นกินพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางน้องแหล่ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องเพราะว่าค่ำแห้งแล้วพี่น้องโดย ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก็ขอบบุญขอบคุณเด้อทั้งพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่ความโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ก็ขอลาไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดี